มาทำความรู้จักสูตรคำนวณ Forex กัน ในหน้าต่าง Terminal มีรายละเอียดมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Balance ไม่ว่าจะเป็น Equity Margin FreeMargin หรือ MarginLevel และแต่ละอย่างบอกอะไรคุณบ้างครับ มาทำความรู้จักกัน Balance ครับ มันคือยอดก่อนเทรดนั่นเอง Equity ครับ คือยอดระหว่างเทรดครับ แต่หากไม่มีการเทรดครับ ยอด Balance และ Equity จะเท่ากัน Margin ครับ คือเงินประกัน มีสูตรคำนวณง่ายๆครับ เริ่มต้นที่ Open Price คูณด้วย Contract Size คูณด้วย Lot Size และหารด้วย Leverage ครับ ต่อไปครับมาที่การคำนวณกำไรขาดทุนครับ เริ่มต้นจาก Order Buy นะครับ มีสูตรคำนวณดังนี้ครับ Close Price ลบด้วย Open Price คูณด้วย Contract Size และคูณด้วย Lot Size ครับสำหรับ Order Sell ครับ เริ่มต้นที่ Open Price ลบด้วย Close Price คูณด้วย Contract Size และคูณด้วย Lot Size ครับสำหรับ Forex ครับ ที่มี US ดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักหรือ Base Currency นะครับ ให้นำผลลัพธ์ที่ได้ไป Convert ครับ ตามเว็บด้านล่างนี้เลย ถัดไปครับ การคำนวณ Free Margin ครับ เริ่มต้นง่ายๆ ที่ Equity ลบด้วย Margin ครับ เช่นเดิมครับ หากเป็น Forex ที่มีสกุลเงิน US ดอลลาร์เป็นคู่สกุลเงินหลัก ต้องนำผลลัพธ์ไป Convert ครับ Margin Level มีสูตรคำนวณง่ายๆ เริ่มต้นที่ Equity หารด้วย Margin ผลลัพธ์ที่ได้นำไปคูณ100ว้าว ติดตามเรื่องราวดีๆของเราได้ใหม่คลิปหน้าครับ แล้วพบกัน